ค่ะวันนี้ก็ว่างเว้นจาก การทำงานนะคะเมื่อยคือกันเด้อพี่น้องนะ นั่งพูดทั้งวันนี้ก็เหนื่อยนะคะเพราะว่าการทำงานของดิฉันนี่ต้องต้องพูดเนาะ ถ้าไม่
ไม่พูดก็ไม่ได้เงินเขานะคะ
ต้องยกแม่น้ำทั้งห้าแม่น้ำทั้งแปดมาเลยนะคะ อันอย่าคิดว่าง่ายเด้อจ้ะนะคะการที่เราอัน สิขายของนะคะมันต้อง อ่ามันมันมันจะมีเทคนิคของแต่ละคนนะคะอันนี้คือ อัน
จะพูดความในใจให้ฟัง
นะคะ อันสมมุติว่าเรามีอ่าสินค้าแบบนี้นะคะ มันต้องขยี้นะคะขยี้ให้ให้ให้แตกด้วยจ้ะนะคะ คือเราจะ อันพยายามอ่าขยี้สรรพคุณนะคะของของของสิ่งนี้ อ่าพยายามขยี้ของสิ่งสิ่งนี้เพื่อที่จะให้ อ่าคนที่เขาจะมาซื้อของเรานะคะเขาจะได้เห็นสรรพคุณเห็นคุณภาพเห็นอะไรนะคะ ไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถดึงเงินในกระเป๋าของเขาได้เลยนะคะอันนี้คืออ่าเทคนิคของการอัน อัน
การขายของนะพี่น้องเนาะ
อันนี้คือมาแชร์ประสบการณ์บอกกันนะมันต้องขยี้นะคะถ้าไม่ขยี้บ่ได้เงินเขาดอกพี่น้อง มาพูดลอยๆนะคะมาพูดลอยๆบรรยายลอยๆอ่าตรงนี้มันคือปัญหาของดิฉันจริงๆเลยนะคะเพราะว่ากว่าจะผ่านตรงนี้มาได้นะคะ อ่าเราต้องมาดูตัวเราเองว่าอ่า เราพูดแบบไหนเราทำแบบไหนทำไมวันนี้ลูกค้าไม่มีนะคะวันนี้ทำไมเราถึงอ่านะคะต้องคือคือมันพยายามมันมัน
มันเรียนรู้ด้วยด้วยตัวเราเองเลยนะคะ
นะคะตอบโจทย์ตรงนี้ให้แตกนะคะก็คือจะ มันต้องอ่าขยี้สรรพคุณนะคะสรรพคุณคืออย่างรายละเอียดนะคะแกะเลยนะ การที่ที่จะดึงเงินในกระเป๋าเขามาได้นะคะมันคือมันแกะออกมาเลยนะ นะคะอันนี้เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะอัน บางทีเราเข้าไปคุยในกลุ่มของเรานะที่ น้องๆที่เขามีรายได้นะคะวันหนึ่งนะคะ พี่วันนี้หนูได้ห้าพันวันนี้หนูได้หกพันนะพี่ โอ้ยมาเบิงโตเฮาเนาะ สิเอามือละพันก็แสนสิยากเด้อพี่น้องนะคะอ่านะคะบางวันนะคะ นะคะอันคุยกันนะคุยคุยกันอันเวลาขายของเราก็คุยกันเนาะ มันคือเอ่อกระจกที่คอยส่องตัวเรานะคะบอกว่าเอ๊ะทำไมเขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้นะกับวัยอ่าจังข่อยในเกือบหกสิบเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ทำได้ขนาดนี้ก็อ่ายัง อ่าเห็นคุณค่าของตัวเฮาเด้อว่าเฮามีความสามารถอยู่นะคะ อ่าบ่ด้อยค่าไผดอกพี่น้องนะทุกทุกคนมีค่าทั้งนั้นนะคะความสามารถ มันมันมันไปด้อยค่ากันไม่ได้เนาะของอย่างนี้นะคะ อายุ หรือ
อันขี้ริ้วขี้เหร่มันไม่ได้ อ่าทำให้
อัน
ความสามารถ
ด้อยลงเด้อพี่น้องเด้อสู้ๆกันไปเมื่อเฮาอยู่แพลตฟอร์มใดก็คือเงิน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 นะคะ ท่องคำนี้ให้ขึ้นใจสู้อย่างเดียวใช้ความสามารถนะคะใช้สติปัญญาใช้ อ่า สติปัญญาสมองไหวพริบนะคะในการเพราะว่าตลาดอ่า บ่ว่าสิเป็นอัน
ในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มใดก็แล้วแต่
นะคะมันมีแต่คนเก่งทั้งนั้นเล นะเก่งๆบ่เก่งเขาก็ได้นะ ไม่เก่งนะคะคนไม่เก่งนะใช้อ่าความสามารถใช้อ่าอีหยังที่เรียวๆนี่โอ้ไปได้ดีพี่น้องนะสู้ๆกันไปหมู่เฮาอ่าพูดความในใจว่างเว้นจากการทำงานเด้อก็มานั่งเว้าเนาะ อ่าบ่ให้เสียหลายดอกเว้ามัน เว้าอันได้ทุกอย่างนะคะไม่ต้องไปเสียหลายเว้าตรงนี้ไปลงตรงนี้พูดตรงนี้ไปลงตรงนี้นะคะ
อ่าจัดสรรปันส่วน
ไปพี่น้องสู้ๆเด้อจ้า เฮ็ดต่อก่อนข่อย